ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเทคนิคการใส่ยาง นอกนะครับแบบไม่ต้องถอดล้อนะครับของตัว Click นะครับทุกคนนี่ครับ สำหรับวิธีนี้นะครับทุกคนไม่ต้องถอด ล้อออกมานะครับทุกคนนี่ครับไม่ได้แกะน็อตสักตัวนะครับทุกคน นะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาดูนะครับทุกคนนี่ วิธีใส่ยางก็ใส่ง่ายๆแบบนี้นะครับทุกคนนี่ครับ ใส่ยางนอกยางในก็ไม่ต้องถอดนะครับทุกคน ฝั่งนี้ก็ ไม่ต้องถอดล้อนะครับทุกคนนี่ใส่แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน นะครับ นี่ฮะ นี่ครับดูสามารถดูตามคลิปได้เลยนะครับทุกคนถ้าสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่มีรถรุ่นนี้นะครับก็ลอง ทำตามได้นะครับตัวนี้ถ้า งัดยางเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องใช้เหล็กเลยนะไม่ต้องถอดล้อเลยนะครับมีเพียงเหล็กงัดยางอย่างเดียว นะทุกคน นี่ครับใส่ง่ายๆแบบนี้เลยนะนี่ นะครับหมุนหมุนหมุนไปเรื่อย แค่นี้เองทุกคน ง่ายๆนะครับทุกคนง่ายๆนะครับนี่ครับดู เทคนิคการเปลี่ยนยางหลังนะครับที่นำมาฝาก ทุกคนนะครับทุกคนนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ รวดเร็วและก็ฉับไวนะครับลูกค้าไม่ต้องรอนาน นะครับ วิธีนี้ไม่ต้อง รอนานนะไม่ต้องถอดล้อออกมาให้ยุ่งยากนะครับ นี่ครับแค่นี้เองครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับใครอยากดูรถรุ่นไหนอยากดูผมทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับถ้าผมมีโอกาสผมก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับแค่นี้เจอกันแค่นี้สวัสดีครับ